ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนมารับชม D-Max บรรทุกปาล์มกันสักทีนะจะเป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็ได้เลิกบรรทุกปาล์มนะหลังจากที่เราไม่ได้บรรทุกปาล์มมานานแล้ว อันนี้ก็คือสวดทรงองค์เอวขนาดบรรทุกปาล์มนะ นี่คือ D-Max บรรทุกปาล์มนะเดี๋ยวไปดูรีโวบรรทุกปาล์มกันบ้างนะ D-Max บรรทุกเสร็จแล้วไม่เยอะนะรอบนี้ไม่เยอะ แปลงนี้ที่ผมถ่ายไปที่เขา ตัดแทง นะ ก็ไม่มากนะแปลงนี้ เนื้อที่เยอะแต่ทลายน้อยเช่นกันนะแต่รูปทรง ต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับ ทลายก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว นี่ก็ดำบรรทุกบ้าง นะยังอยู่ประมาณ4แถวนะก็ยังแทงไม่เสร็จทีนะ อากาศร้อนด้วยร้อนอบอ้าวนะที่อื่นเป็นไงบ้างลองคอมเมนต์กันหน่อยที่ขนอมฝนไม่ตกนะมืด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับแต่ไม่ตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คลิปนี้ดูรีโวกันก่อน รีโวและ D-Max บรรทุกปาล์ม แปลงนี้เป็นพันธุ์สุราษฎร์7นะครับ นะสุราษฎร์7ร้านข้างนอก นะทำไมถึงต้องพูดว่าร้านข้างนอกมันคืออะไรพี่นะบางคนก็คอมเมนต์มึงจะพูดทำไมร้านข้างนอก ก็คือร้านข้างนอกก็คือไม่ใช่ในศูนย์วิจัยนะผมแบ่งออกเป็นสองแบบสองรูปแบบนะที่ผมแบ่งเองนะก็คือ ร้านข้างนอกก็คือร้านทั่วไปอะข้างนอกตามแล้วแต่คุณจะเลือกซื้อว่าร้านข้างไหนแล้วก็ข้างในก็คือในศูนย์วิจัย นะศูนย์วิจัยพันธุ์ปาล์มสุราษฎร์นะมันจะคนละแบบกันเลย นะถ้าเป็นปาล์มศูนย์วิจัยเนี่ยโอ้โหแม่เจ้าทลายโคตรใหญ่น้ำหนักโคตรดีเม็ดเต่งตึง นะเปอร์เซ็นต์ที่เป็นกระเทยเนี่ย ก็คือน้อยมากนะครับ ซื้อมา400นะมันมีอยู่แปลงนึงเหมือน กันนะครับ400ต้นนะเป็นกระเทยสัก ประมาณไม่ถึง10ต้นนะเอาง่ายๆไม่ถึง10ต้นนะครับ ทำไม เอาไม่ได้แต่งเนี่ย หอบนะยกเองแล้วหอบนะดีว่าทลายเล็กๆเห็นว่าทลายเล็กแล้วมีเยอะนะก็ลองยกดูนะว่ายังยกไหวหรือเปล่า นะปกติให้ที่ร้านเขายก <coughs> ก็แห้งแล้งนะครับ แล้งมาประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะครับ ไอ้ยาลังกะบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดนะ สุดยอดของความแห้งแล้งนะปีนี้ นะเขาเกินภาวะโลกร้อนไปแล้วนะโลกเดือดนะ เขาใช้คำว่าโลกเดือดกันแล้วนะครับ แม่ง เขาจะบอกว่าเข้าสู่ภาวะโลกร้อนเต็มตัวก็ไม่ใช่นะเข้าสู่ภาวะ โลกเดือดอย่างเต็มตัว นะเดือดพลักๆกันเลยทีเดียวเชียวนะถ้ามันร้อนกว่านี้ต้องใช้คำว่าอะไร นะเดือดไปแล้วโคตรพ่อโคตรแม่เดือดหรือไง นะหน้ามืดนะบอกได้คำเดียวหน้ามืด นะ เห็นไหม ปาล์มแห้งแล้งกันเลยทีเดียวเชียว ก็ยังอีกประมาณ4แถวไม่รู้ก็เสร็จทันหรือเปล่า อากาศก็ร้อนนะแต่ร้อนไม่ไปเยอะแล้วนะเพราะว่า มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแต่ฝนไม่ตก ก็ประมาณนี้ เหนื่อย ดีแม็กเราก็จอดรออยู่ พอดีไปบรรทุกปาล์มแปลงต้นสูงด้วยนะเมื่อกี้ อะไรใหญ่ๆก็หดหายเหลือนิดเดียว นะแต่ก็ขนาดแล้งไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้รดน้ำ นะก็ยังออกผลผลิตมาให้เราเก็บเกี่ยว ก็ถือว่าโอเคเลยอะนะ แม้ว่าผลทลายจะไม่สวยนะน้ำหนักจะไม่ดี แต่ก็ยังพอประคอง ให้เรามี รายได้ใช้จ่าย มีกินมีใช้นะก็ใช้ได้นะปาล์ม เป็นพืชที่ อึดถึกทนเหมือนเจ้าของสวนกันเลยทีเดียวเชียวใช่หรือเปล่า นี่ก็คือสภาพดีแม็กบรรทุกปาล์ม ใส่ลม75ด้านหลังนะครับด้านหน้าก็40ไม่ได้เห็นโมเมนต์นี้นานแล้ว โคตรเงากันเลยทีเดียวเชียวพอดีผมเพิ่งลงแว็กมา เงาชิบหายแว็กตัวนี้ นะดูข้างนอกรถเนี่ยดูห่างๆเนี่ยโคตรเงานะดูใกล้ๆเนี่ยรอยเพียบแล้ว นะไม่รู้ไอ้โชเฟอร์มันจะรอหรือว่ายังไงต่อ นะ ยังไม่เสร็จดีที มาแล้วนะริว เนี่ยก็ใช้โหมด slow นะมันคุมรถง่ายไม่เมื่อย ขาเลี้ยงคลัตช์นะมันไม่เร็วและไม่เร็วจนเกินไปเอาง่ายๆขับรถในสวนนะไม่เร็วจนเกินไป นะเหมาะ นะทางแห้งใช้ได้นะโหมด slow จะยิง diff หรือไม่ยิงก็ได้นะครับส่วนตัวไม่ต้องยิงก็ได้นะถ้าคนไม่ถนัดการใช้งาน diff lock เนี่ย ไม่ต้องยิงก็ได้นะครับ โหมด slow เนี่ยเป็นมันค่อนข้างที่จะดีตอบโจทย์นะแต่บางคนก็ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะรถคุณไม่ใช่รถผม <laughs> นะ รถเราเนี่ย7 ปีไม่ต้องย่องยศไม่ต้องยกคลัตช์ รอเลยหรือว่าไง อ่ะ โคตรเท่หน้าร็อกโก้คนถามว่าหน้าแปลงหน้าเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่เกิน 20,000 เอาง่ายๆที่ผมโดนมา ไม่เกิน 20,000 หน้าร็อกโก้นะรวมไฟตัดหมอกอะไรด้วยถูกใช่ไหมนะ ไปหาเอาเองนะใน Facebook เอาไปหาเอาเองเลยนะ ผมสั่งมาใน Facebook เหมือนกัน หน้าร็อกโก้โคตรเท่เดี๋ยวนี้ก็มีหน้า GRSC นะก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ สวยอีกแบบหนึ่งค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละตัวหน้า GRSC เนี่ยลองไปหาใส่กันดู แพง เอาเลยหรือว่าไง เดี๋ยวไปขายก่อนแล้วก็เวียนมาใหม่ หาบ้านก่อนก็ได้ น่ายังไม่เสร็จทีนะมึงเหนื่อยเลยร้อนอากาศร้อน
นั่งลงนะครับเอง
ก็คือไอ้เจ้ากุ๊กกับมันหิวข้าวอีกแหละ กรุบกรับกรุบกรับ ฝากอะไรไปถึง ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของอีซูมั่ง นะจบไป
ฝากในรูปเลยข้าว
โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันแล้วก็มีขอตอบเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปแยกแบบเต็มๆนะเรื่องระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ นะระหว่าง Revo D-Max คันไหนดีส่วนตัวเหมือนกัน นะการใช้งานค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะเหมือนกันใช้งานได้ทั้งคู่ diff ลง diff lock ก็ใช้โหมดเดียวกันนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้กันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม